สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ะ ทั้งอื่นเขาบ่มีหิมะกันแล้วนะทุกคน ทุกคนจ๋าสวัสดีค่ะแม่ขวัญมาแล้ว โน้นเหรอค่ะทั้งอื่นเขาบ่มีหิมะหรอกค่ะแต่ว่าเบิ่งทั้งบ้านแม่ขวัญดู เบิ่งทั้งบ้านแม่ขวัญ ดูบ้านค่อย ช่วงนี้ เวลากลางเว้นก็ยาวขึ้นแล้วนะจ๊ะ ยาวขึ้นแล้ว เดี๋ยวให้ดูด้านหลังหิมะตัวถั่ว ดู หัวก็ตกลงมาน้ำหิมะนะ ก็ยังโปรยปลายอยู่เล็กน้อยนะ ตอนนี้แดดประมาณแดดเก้าโมงเช้านะจ๊ะ แดดเก้าโมงเช้าจ้ะเห็นว่าหิมะตกลงมา เป็นรถชุบแป้งทอดกันนะจ๊ะ เอาหลานแป้งมันจะเอาไปใส่เอา อย่าเรียนจุบจับจุบจับอยู่นี่ ห้าวจัด ที่แม่ละหนาวนะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ลบเจ็ดนะจ๊ะ ลบเจ็ดแต่ว่าน่าจะรู้สึกเหมือนลบสิบอะ เพราะว่า ล่มน้ำเย็นน้ำ สวัสดีค่ะคุณพยอม สวัสดีค่ะคุณบุญนอมคุณมณีรัตน์สวัสดีจ้า เอาบรรยากาศ สวยๆหนาวๆมาฝากกันจ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้ำผึ้งสวัสดีจ้า ขอบคุณมากๆค่ะทุกคนเข้ามา <coughs> ทักมาไทย หลานชายมือเจ้า นั่งพร้อม บ่มียุด พอหันกาแมวแมวก็ออกมานั่มอยู่เพเล่ออกมาด้วยอยู่นะ แมวออกมานั่ม โอ้แต่ว่าถุงมือข่อยบ่ใส่ หนาว ไม่ได้ใส่ถุงมือนะมือเย็น มือเย็นมือแดงข้อเอ็น ท่านที่ท่านใดเลยนะ แล้วดึงแขนเสือออกมานะคะ มานี่มาลุกมา ต้องดึงดึงแขนเสือออกมานะ เสือก็เป็นสองสั้นนะส่วนมากจะเป็นสองสั้น สำหรับหนาหนาวสิ หนาวหนาวเนี่ยเขาห่อกะห่อกันอย่างดีนะฝรั่งห่อกันอย่างดี ที่พวกห่ออย่างเดียวขึ้นหนานะ น่าจะค่อนข้างหนานะไม่ห่อก็ได้ ห่อโตห่อขาห่อมือ หนาว่าห่อ หายไปนานเลยค่ะ ทั้งอื่นทั้งอื่นเขาเริ่มนาใบไม้ผลิกันแล้วนะทุกคนทั้งภาคใต้นะ ที่แม่ขันที่แม่ขันขับรถไปนั่นมันบ่ชั่วโมงครึ่งไปฮอดไทย เขาเอิ้นเมืองอุปซอลานะเมือง เมืองที่ เลยอุปซอลาไปก็เป็นสนามบินสนามบินแห่งชาตินะ ก็ขับรถไปอุปซอลาบ่ไปกินไปกินชาบู <laughs> ไปอุปซอลาไปกินชาบูนั่นก็ชั่วโมงกว่านะ แล้วก็ขับเลื่อยไปอีกอะสองชั่วโมง ไปถึงอุปซอลานี่ก็บ่มีหิมะแล้วนะทุกคน หิมะหมดตั้งแต่นู่นแล้ว ตั้งแต่รอบแรกที่ขับไปนะ คือเขาหมดกันโดดแล้วไงหิมะทั้งภาคใต้ สวัสดีค่ะลีโอไม่ใส่เสื้อหนาวค่ะเด็กเป็นเด็กหิมะนะลีโอเป็น เป็นหมาหิมะนะทุกคน ก็ขนเขาหนาน่ะขนเขายาวนะก็ไม่เป็นไร เขาไม่ได้ออกมาโดนนะคะ สวัสดีค่ะคุณนิพาพร วายหิมะข่อยบ่บ่เศร้าตกเห็นบ่ยังยัง มีโปรยปลายลงมาเล็กหน่อยพุ่น มานี่มาลูกมา แม่ขี่ชนะบ้านพระเจ้าละ มามามา มานี่มานี่มานี่ โอ้ โอ้ครับ come come ว่าว่าไปทั้งพุ่น come ไหน ข่อยเอิ้นบอกว่ามาพุ่นแน่นหันตูดให้แม่มันพุ่น แล่นทวนทวนไปทางหน้าเซ้ย บอกได้ใส่ฟางมันหลานมาเจ้าเนี่ยแหละ แล้วนาย โอ้โห เย็นนะทุกคน แกประมาณเก้าโมงเก้าโมงกว่าแหละนะเก้าโมงเช้า แหละ ทุกมื้อนี้ก็จะเป็นวันนี้ตู้ไปรษณีย์นะคะ บ้านที่เป็นอันอพาร์ตเมนต์นั่นนะ อพาร์ตเมนต์เป็นบ้านๆนี่ที่จะเป็นตู้ไปรษณีย์แต่ว่าอพาร์ตเมนต์ที่เป็นตึกๆเขาก็จะส่วนมากไปรษณีย์จะส่งถึงหน้าบ้านเลยนะทุกคน อันว่าของส่งถึงหน้าบ้านแต่ว่าไปรษณีย์เขาสิส่งอยู่ชั้นล่างมันบ่คล้ายๆบ้านเฮาน่ะมั้งค่ะอพาร์ตเมนต์น่ะเขาก็จะมีตู้จดหมายไผมันส่งส่งกัน เห็นว่าตรงบ้านแม่ขวัญก็จะเป็นสี่หลังก็จะมีจังสี่แหละ ตู้สี่ใบ อันบ้านหลังใหญ่ข้างบ้านนี่ก็จะมีอยู่กันสี่ครอบครัวคือกัน เป็นจังซี่ อันนี้ก็ขยะเผา อันนั้นขยะเปียก ให้มิดตับ โอ้ยพอเป็นแต่ขึ้นเนี่ยหลานชายมือเจ้า หลานชายมือเจ้าบ่มานี่กะเอาไปย่างย่างไปหาไส้ ไส้หอดใส่แล้ว สวัสดีค่ะคิดถึงคือกันเด้อน้องน้องหน่อยน้องหน่อย อย่างที่มาหัวกระตกแล้วนะมื้อนี่ แล่นหาวดงดงว่าหรอหลานชายมือเจ้า เห็นบ่แม่กับลูกย่างเป็นคณะแรกนะ พื้นถนนก็จะมีแต่ห้อยแม่ขวัญกับห้อยลีโอนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่เนี่ยคุณนิพาพร จักหน่อยนี้ก็จะได้เข้าป่าบน ทั้งอืดเขาก็น่าจะเริ่มเก็บผักกันแล้วล่ะค่ะทุกคนจะ แต่ว่าอยู่นี่ยังที่เห็นค่ะ หิมะยังตกอยู่ นี่ ว่าไปร้าน ลิโอบ่สำบายนะมือ มือว่านบ่มือก้อนมือเกียนน่ะ อันทายทายเป็นเลือดไหมทายเป็นมูกเลือดไหม ขอยแล้วโอ้ อีแม่นี่บ่สำบายใจ ก็ดูอาการอยู่สองมือนะก็เศร้า เพราะว่าไส้ไส้บ่ซึมบ่บ่บ่ซึมแล้วก็บ่มีไข้ก็เลยบ่ได้พาไปหาหมอนะ ท้องฟ้าสวยๆมาฝากสวัสดีค่ะพี่ผักกาดหอมๆสวีเดน น่าจะเป็นหน้าโวแล้วนะจะฤดูใบไม้ผลิแล้วทั้งบ้านพี่ผักกาดอ่ะแม่นบ่ค่ะ พี่ผักกาดได้ปลูกผักเก็บผักแล้วมั้งค่ะ เก็บผักป่าแล้วแล้วก็ปลูกผักแล้ว เนี่ยทั้งบ้านแม่ขวัญในประมาณนี่แหละค่ะ หนาวยังไงหลานไส้มือเจ้าหาวดงดงอยู่เสียพร้อม เลียนเขาป่าล่าสัตว์พร้อม พระอาทิตย์หัวก็ขึ้นนะทุกคนประมาณเก้าโมงเนี่ยนะ แต่ว่ากลางวันก็เริ่มยาวขึ้นมากแล้วไปใช้เอาแต่ช่วงนี้กวางกวางแถวบ้านก็ออกมาเยอะกันอยู่นะ ออกมาหลายอยู่ พุ่น เล่นลงไป เล่นลงไปในป่านะลิโอ เขาจะคุ้นป่าแถวนี้เล่นลงไปแล้วก็ เล่นขึ้นมา หนาวจังไดของทวนทวนอยู่ เป็นเด็กหิมะนะแล้วขนเขาจะยาว เฮาก็ออกมาแป๊บเดียวนะก็เลยบ่ได้ใส่เสื้อให้เขา ไปลูกไป มื้อนี้วันที่วันหยัง วันวันเสาร์ วันเสาร์วันเสาร์ <coughs> อืม นะประมาณเก้าโมงสิบโมงค่ะ เก้าโมงเช้าสิบโมงเนี่ยนะ เห็นบ่หิมะกัดบ่ตกบ่จริงบ่จังนะแต่ว่ากระตกอยู่ หิมะลอยล่องอยู่นะทุกคน ตกบ่จริงบ่จังว่าเนาะรถคุณยาย หิมะเต็มเลย หนาวเขาจะมีถ้าหิมะลง <coughs> เยอะๆลงหนักๆเขาจะมีรถมากวาดหิมะตามถนนให้นะ แล้วก็กวาดไปเขามุมอย่างสั่นนะ กองเจนเทินเจนเทียนอยู่นะ สวัสดีค่ะคุณ พาวนภัสสวัสดีจ้า ยังเพียบยังเพียบ โอ้วันนี้วันหยุดนะคะคุณนิพาพร เมื่อนี้วันหยุดแม่ขวัญค่ะเมื่อวาน เมื่อวานเฮ็ดเช้าเฮ็ดงานเช้า กล้องข่อยคือมั่ว เมื่อวานทำงานเช้านะทุกคน โอ้ มือแข็งแล้วค่ะ เย็นนะ หลานชายมาเจ้าขุดหิมะนะ ลีโอขุดหิมะอยู่นั่นนะ บ่มียานหนาวอ่ะ รถใหม่รถใหม่เขารถใหม่เขา รถใหม่เขาค่ะผ่อนกันต่อไป โอเคค่ะวันนี้ก็ พามาชมหิมะกัน ส่งข่าวว่าบ้านแม่ขวัญยังแบบว่าหิมะแบบเยอะมากนะทุกคน หิมะยังหลายอยู่ค่ะ ยังบ่ได้เก็บผักเก็บอย่างน้ำเขาดอก เดี๋ยวทาหิมะเหมือเท่าไปเก็บเขาป่าเก็บผักกันค่ะ เดี๋ยวอาจจะ หาคลิปลงเดี๋ยวพยายามลงคลิปให้ได้เรื่อยๆนะจ๊ะ อยากลงซุมือแหละทุกคนแต่ว่าลงบ่ได้บ่มี บ่มีกิจกรรมเฮ็ด ไปเฮ็ดงานกลับบ้านเนี่ยไม่อย่างสี่ค่ะ เอ้า มันนั่นซื่อๆคุกที่มาบนร้านใต้มาเจ้านี่ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง นั่นน่ะ ยังไง นอนคุกที่มาได้น่ะน่ะ ว้าย นอนจังได มาเร็วมาเร็ว เบิ้งดูหน่อยนะ โอ้ เบิ้งหนาม่อมหนาคุกหิมะโตกับคุกหิมะนี่ โอ้มานี่ <coughs> เอาจังได้หลานไส้มือเจ้า สวัสดีค่ะคุณ นัท นัทยาวะจ้ะ นัทยา หมดอ่านไปเรื่อย มันบ่บ้านเฮาก็หนาวเนาะคุยกับยายอยู่ สวัสดีค่ะเพื่อนนุชคุณนุชสวัสดีจ้า โอ้ย แม่ก็ว่าบางมื้อก็หนาวบางมื้อก็ร้อน แค่มื้อนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ จังใดก็ขอให้กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดีสุผู้สุคนค่ะ ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพเด้อบ้านเฮาก็หนาวแล้ว ร่ำร่ำรวยรวยกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ แค่มื้อนี้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย มาแล้วลูกมา